เรื่องผีวิญญาณสยองขวัญตอนหลอนหอหญิงวิญญาณเฮียนฉบับสมบูรณ์โดยตามสตอรี่คำว่าบ้านบ้านเก่าแก่บ้านร้างหรือบ้านอาถรรและหอผีสิง หรืออาจจะเป็นบ้านผีสิงแล้วก็ตามคำว่าผีหรือว่าบ้านผีสิงผีผีสิงคำเหล่านี้เราเชื่อว่าเป็นคำที่ทุกๆกคนได้ยินมาจนชินเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันที่พอรู้หรือพอจะได้ยินมาอยู่บ้างคำเหล่านี้เราได้ยินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วจากปู่จากทวดหรือย่าหรือจากหนังสือนิยาย เล่มละห้า 5, บาทสิบบาทตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือไม่ว่าจากใครก็ตามตอนเด็กจำได้ว่าพวกคำเหล่านี้ปู่ชอบเล่าให้ฟังอยู่เสมอเราได้แต่คิดว่าบ้านผีสิงมันจะมีอยู่จริงไหมและถ้าเราเองได้เข้าไปอยู่ในบ้านผีสิงหลักมันจะเหมือนกับตัวละครในนิยายหรือไม่แต่ก็นะมันก็ได้แต่คิดแล้วเราก็เก็บเรื่องในวัยเด็กมาตลอด จนกระทั่งเราโตถึงขนาดเข้าเรียนมหาลัยแล้วก็ตามถึงกระนั้นเราก็ยังคิดกับเรื่องพอพีหรือพีสิ่งนี้มาตลอดบางครั้งเราก็แอบ,บคำคำนะคํำกับตัวเองว่าเราไปอินกับนิยายมากเกินไปก็อย่างว่าแล้วนะเราเป็นเด็กชนบทนี้นาะสมัยนั้นตามหมู่บ้านของเรามันห่างกันมากกับความเจริญซึ่งคนตามชนบทนั้นทุกๆกคนจะโดนตกฝังกันมาทั้งนั้น เกี่ยวกับเรื่องผีหรือวิญญาณทุกคนมีความเชื่อเช่นนั้นณหมู่บ้านแห่งหนึ่งตามชนบทจากเด็กหญิงตัวน้อยๆที่ดูร่าเริงและแจ่มใสขณะนี้เขาได้นั่งฟังปู่เล่านิยายเรื่องผีที่ขย่าวขวัญเขาชอบมาก ทุกครั้งในเวลานอนเขามักจะให้ปู่เล่านิยายให้เขาฟังอยู่เสมอจนกระทั่งเขาเติบใหญ่นัณเวลาปัจจุบันพุทธศักราช2,567เดือนกุมภาพันธ์วันอาทิตย์ที่25เด็กน้อยผู้นั้นหรือชะอมนั้นแหละชะอมก็ได้สัมผัสกลิ่นไอของทินฐานบ้านเกิดแต่ถึงกระนั้นชะอมกลับไม่ค่อยจะเชื่อในเรื่องผีสักเท่าไหร่นะ ด้วยที่ตัวเขาเองโตจนเขาเริ่มคิดเองได้แล้วอีกอย่างเขาก็ไม่เคยเจอกับตัวเองเขาคิดแค่เพียงว่ามันน่าจะไม่มีจริงกระมังเพราะที่ผ่านผ่านมาก็แค่ได้ยินหรือได้รับฟังจากปู่ของเขามาตอนสมัยเขายังเล็กๆเ,เขาคิดว่าเรื่องผีมันก็แค่นิยายที่ปู่เคยเล่ามาให้ฟังในวัยเด็กก็แค่นั้นเองแชออมเป็นเด็กหญิงที่ใช้ชีวิต อยู่แถวหมู่บ้านแห่งหนึ่งตามชนบทเธอได้สอบเข้าเรียนในมหาวิทยลาลัยแห่งหนึ่งตั้งใจเรียนนะลูกอยู่คนเดียวได้นะพ่อของชะอมกล่าวหลังจากได้ขนของลงจากรถแล้วนําเข้าไปในหอพักให้กับชะอมข้าพ่อชะอมตอบรับคําของพ่อจากนั้นพ่อของชะอมก็ได้ขับรถเดินทางกลับบ้านส่วนชะอมก็ต้องจัดของอยู่คนเดียวภายในห้องเธอก็ได้ทําความสะอาดห้องพักเสร็จจากการทําความสะอาด ชะอมก็ได้นำข้าของทุกอย่างที่ได้เอามาจากบ้านมาจาัดข้าที่เข้าทางตามด้วยนำเสื้อผ้าจัดเข้าตู้เมื่อกว่าจะเสร็จสักทีทําเอาเหนื่อยเหมือนกันแฮชะอบ์บ่นพรึรมพำอยู่คนเดียวในลำคอต่อมาชะอ์ก็ได้ดูนาฬิกาข้อมือก็ปรากฏว่าเป็นห้าโมงเย็นแล้วชะอมก็ได้ออกไปร้านค้าหาซื้อของกินในมือค่ำเพื่อนำมากินที่หอ ซึ่งร้านคา้าก็อยู่ไม่ไกลมากนะต่อมาชะอมก็ได้กลับมาที่หอเธอก็ได้รับประทานอาหารเป็นเรื่องธรรมดาของคนอยู่คนเดียวในห้องพักชะอมคิดนั่นคิดนี่ไปเรื่อยเปื่อยชะอมอาศัยอยู่คนเดียวมันก็จะเหงาเหงานิดๆนิด,นดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของการมาอยู่ในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยมาก่อนแฮสองทุ่มแล้วเร็วจังไปอาบน้ำดีกว่า ชะอมบ่นพึมพำอยู่คนเดียวในลำคอจากนั้นชะอมก็เดินไปที่ห้องน้ำเพื่อที่จะอาบน้ำต่อมาหลังจากชะอมได้แต่งตัวเสร็จ mm. เธอก็ได้เดินไปเปิดเพลงฟังเบาๆพร้อมๆกับเล่นโซเชียลไปด้วยจนเมื่อมาถึงเวลาห้าทุ่มเธอก็เข้านอนปิดเพลงและตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อพรุ่งนี้จะได้ไปเรียนแต่เช้าชะอมก็หลับไปแต่ทว่าตกดึกของคืนนั้นเอง เธอได้ฝันเธอฝันว่าเธอได้นอนอยู่บนเตียงและก็มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดเท้กระโปรงยาวผมประบาดได้เดินเข้ามาใกล้กับเตียงที่ชะอมนอนอยู่ท่านใดนั้นเองผู้หญิงคนนั้นก็จ้องหน้าชะอมที่กำลังนอนอยู่เธอมองชะอมด้วยตาที่แข็งกร้าวดวงตาแดงกําชะอมก็ได้แต่ตกใจแต่ก็ขยับตัวไม่ได้ได้แต่สวดมนต์เพื่อให้วิญญาณผีสาว จะได้ไปจากเธอแต่ถึงกระนั้นการสวดมนต์ของเธอไม่ได้ช่วยอะไรให้กับเธอเลยผีสาวตนนั้นก็ได้กล่มลมมาจนเกือบจะชิดกับใบหน้าของชะอมก็ว่าได้ไมึงเข้ามาอยู่ในห้องกูทำไมมึงออกไปกูบอกให้มึงออกไปจนชะอมสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายซึ่งในฝันมันเหมือนเป็นเรื่องจริงเธอจึงเดินไปเปิดไฟในห้องและก็หลับไปจนถึงเช้า เมื่อไปเรียนที่มหาลายัยเธอก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆฟังเพื่อนๆของชะอมได้แนะนำว่าให้ชะอมไปทํำบุญอุทิศส,ส่วนกุศลให้ผีสาวตนนั้นแต่ชะอมก็ไม่ได้คิดอะไรมากด้วยเพราะตัวเธอเองไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องแบบนี้สักเท่าไหรนะ่นักเธอก็ได้เฉยเมยกับเรื่องที่เธอได้ฝันไปเสียคงไม่มีอะไรหรอกมั้งชะอมคิดในใจต่อมาในคืนนั้นเองของการอาศัยอยู่ในห้องหอพักของตน เป็นคือที่เจ็ดหลังจากได้ฝันถึงพีสาวตนนั้นเธอก็ได้ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในห้องเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมาเธอก็ได้เปิดเพลงฟังเบาๆพร้อมๆกับเล่นโซเชียลไปด้วยเหมือนเช่นทุกๆวันที่ผ่านมาประมาณเวลาสามทุ่มกว่าๆเธอก็ได้เลิกเล่นโซเชียลแล้วเดินไปปิดเพลงปิดไฟแล้วเดินเข้าห้องนอนแต่ทันใดนั้นเองระหว่างเธอเดินเข้าห้อง เธอได้เหลือไปมองตรงตู้ที่เอาไว้เก็บเสื้อผ้าแต่ทว่าประตูของตู้เสื้อผ้ามันได้เปิดอ้าออกมาเสี้ยวหนึ่งในความคิดของเธอก็ววบ,บขึ้นมาในสมองแฮเราปิดไปแล้วนี้เมื่อกี้ตอนนั่งเล่นโทรศัพท์ก็เห็นว่ามันปิดนี่นาแต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากจากนั้นเธอก็ได้เดินไปปิดประตูตู้เสื้อผ้าแล้วเธอก็เดินกลับมาที่ประตูห้องนอนเพื่อที่จะเข้าไปพักผ่อนเก็บแรงเอาไว้ไปเรียนในวันพรุ่งนี้ ด้วยอันสมองที่ปลอบโปร่งจำใสแต่ทว่าปัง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 เสียงดังขึ้นจังหวะที่มือของเธอกำลังจะเปิดประตูห้องเธอได้หันกลับไปช้าช้าปัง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 ตึงตึงตึงชะอมเบิกตากว้างตกใจสุดขีดเสียงจากตู้เสื้อผ้านั่นเองที่เธอได้ไปปิดมันเมื่อไม่นานมานี้เองแต่ณเวลานี้ประตูตู้เสื้อผ้าเปิดปิดเองได้อย่างไรเธอคิดในใจ ท่านใดนั้นเองเธอได้เหลียวไปเห็นอะไรบางอย่างภายในตู้สิ่งนั้นมันทำให้ชะอมแทบหยุดหายใจมันคือหัวคนโผล่ออกมาจากตู้หน้าขาวซีดขอบตาลึกโบยตาแดงก่ำถูกแล้วมันคือผีสาวตนนั้นที่เธอได้ฝันเห็นคืนก่อนกรีดชะอมกรีดร้องลั่นเธอทำอะไรไม่ถูกจะออกวิ่งจากตรงนั้นก็ทำไม่ได้ร่างกายของเธอมันแข็งตื้อไปหมดอื้อๆื้อช้าชๆช่วยขาช่วยหนูด้วย เธออมร้องออกมาด้วยเสียงไม่เป็นสัพท์แต่ทว่าไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอและรับรู้เหตุการณ์ที่เธอได้เจออยู่ตอนนี้ดังนั้นเป็นการยากที่จะมีใครสักคนเข้ามาช่วยเหลือเธอในเวลานี้ผีสาวตนนั้นพูดออกมาว่ากูได้บอกให้มึงออกไปทำไมมึงไม่ทำตามกูเพราะฉะนั้นมึงต้องตาย <c oughs> มึงต้องตายตามด้วยเสียงหัวเราะอันสุดสยองของผีสาวตนนั้น แล้วมันก็ก้มตัวลงช้าๆทำท่าท,ทางเหมือนจะคลานมาหาเธออะไรอย่างนั้น่านใดนั้นเองมันก็พุ่งพลดเข้ามาหาชะอมอย่างรวดเร็วครีดชะอมกรีดร้องลัานมันเข้ามาประชิดตัวเธอชะอมพังหน้ลม้มลงพร้อมๆกับมันเข้ามานั่งอยู่บนร่างของเธอได้สำเร็จผีสาวต้นนั้นยิ้มอย่างสยองแล้วมันก็หัวเราะออกมาพร้อมๆตัวหนองและน้ำเลือดน้ำหนอง ตะลักออกมาจากปากของผีสาวต้นนั้นเลือดและน้ำหนองกระเซน็นเต็มหน้าของชะอมกรีดชะอมกรีดร้องพร้อมๆกับดิ้นรนเอาตัวรอดอย่างสุดขีดมันได้ใช้มือของมันทั้งสองข้างมันกะว่าจะบีบคอของชะอมอย่างเต็มกำลังมันที่มีเพื่อที่จะเอาชีวิตของชะอมให้ได้มึงตายผีสาวต้นนั้นกล่าวกรีดเป็นเสียงร้องของผีสาวต้นนั้นเอง เม่ได้เอามือไปแตัที่คอของชะอมหลังจากนั้นชะอมก็ได้ฟื้นขึ้นมาเธอก็ได้พบว่าตัวเธอเองได้นอนอยู่บนเตียงของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งจากนั้นเธอก็ได้เห็นเพื่อนๆของเธอนั่งอยู่ข้างๆเตียงที่เธอนอนอยู่จากนั้นชะอมก็ได้ถามเพื่อนของเธอไปว่าทำไมาฉันถึงมานอนอยู่ที่นี้ได้เพื่อนของชะอมก็ได้ตอบมาว่าวันนั้นเห็นชะอมไม่ได้เข้าไปเรียน พอเลิกเรียนเขาก็ได้กลับมาที่หอเพื่อนของชะอมอีกคนหนึ่งคิดแท้ใจอะไรบางอย่างคือทำไมไม่เปิดประตูห้องเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมาเพื่อนของชะอมเลยเข้าไปเคาะป,ประตูเรียกแต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับเพื่อนของชะอมก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากปอปพอพอได้เปิดประตูเข้าไปก็เห็นชะอมนอนสลบอยู่หน้าห้องนอนและเพื่อนของชะอมก็ได้ถามชะอมไปว่า ชะอมเธอห้อยพระอะไรหรอชะอมก็ได้เอามือไปจับพระที่ห้อยคอยอยู่พร้อมกับคำตอบว่า wow. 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 หลวงปู่ทวดใช่แล้วที่เธอได้รอดมาจนถึงเพลานี้ก็เพราะด้วยอิทธิฤทธิ์ของหลวงปู่ทวดนั่นเองต่อมาหลังจากได้ออกมาจากโรงพยาบาลเธอก็ไปทำบุญให้กับวิญญาณตนนั้นหลังจากได้ทำบุญให้กับวิญญาณตนนั้นแล้วเรื่องราก็กลับมาเป็นปกติไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับตัวเธออีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับหลอนหอหญิงวิญญาณเฮียนที่เล่าไปในคลิปเมื่อสักครู่นั้นเป็นฉบับสมบูรณ์ของตามสตอรี่ยังไงก็ฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับในคลิปนี้กระผมขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ